rollingpony
สวัสดีครับ ผมแจ๊คสึนะฮะ วันนี้เราอยู่กับรายการวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะ อันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ก็เรียกว่าห่างหายไปนานนะฮะ ตอนนี้เรามีไมค์พิเศษนะฮะ เนื่องจากว่าบริเวณแถวนี้ค่อนข้างมีเสียงมอไซค์นะฮะ ขับผ่านไปผ่านมานะครับ ตรงนี้คือแถวบ้านเรานะฮะ เราได้นัดสัมภาษณ์นะครับ คนที่เป็น LINE MAN นะฮะ ซึ่งเป็นแอปเรียกว่าน้องใหม่ของต่างจังหวัดเลยนะเป็นตอนนี้กำลังบูมมากเลยต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็อยากรู้ว่าการขับ LINE MAN เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ มีรายได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ มีกฎระเบียบอะไรบ้าง ยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปพบกับเขากันเลยแล้วกันนะครับ
ครั้งที่แล้วเราได้สัมภาษณ์ไรเดอร์ของ Food Panda ไป และสำหรับครั้งนี้เราจะไปสัมภาษณ์ไรเดอร์ของ LINE MAN จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้าน pet shop ของเรานะครับ ตอนนี้ ไรเดอร์นะฮะ LINE MAN ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับอ่ะแพนไปหาน้องเขาหน่อยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมิกครับผม
อ๋อน้องมิกนะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมานั่งคุยเรื่องเกี่ยวกับไรเดอร์ของ LINE MAN แล้วกันนะฮะ
ครับผมยินดีครับ
โอเคไมค์พี่อาจจะตลกนิดนึงนะ ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเรานั่งก่อนเลย ต้องถามน้องมิกนะฮะ
ครับ
น้องมิกตอนนี้คือเราขับเป็นไรเดอร์ LINE MAN นี่ได้ประมาณ กี่วันหรือกี่เดือนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ตั้งแต่ขับมานะครับจะอยู่ที่ประมาณสักเกือบๆเดือนหนึ่งแล้วครับวันที่19ของเดือนเนี้ยก็ครบเดือนหนึ่งพอดีครับผม
อ๋อแปลว่า LINE MAN ที่เริ่มมาบุกต่างจังหวัดนี่ก็คือประมาณ 19 ตุลา 19 พฤศจิกาก็คือครบ1เดือน
ถูกต้องครับ
ก็คือแปลว่าเรามาตั้งแต่วันแรกเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วก่อนที่เราจะทำ LINE MAN ตอนนี้เราได้ทำอะไรมาก่อนไหม
ผมจะทำเป็นพนักงานโรงแรมครับอยู่ที่แผนกต้อนรับครับผม
โอเคอ่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะแบบเปลี่ยนจากพนักงานโรงแรมได้มาเป็นคนขับไรเดอร์ครับ
ก็ด้วยสาเหตุที่ว่ามันมีเวลาส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นครับผมมีเวลาให้กับตัวเองแล้วก็สามารถไปทำอะไรอะไรหลายๆได้หลายๆอย่างครับผม
อ่ะแล้วเรื่องแบบเรื่องเรียกว่าเรื่องเงินเดือนหรือเรื่องอะไรนี่มันเป็นยังไงบ้าง
ทางรายได้ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ก็คือเขาจะจ่ายให้เป็นเที่ยวต่อเที่ยวเลยครับผมไม่ใช่เป็นแบบเป็นเดือนอย่างเงี้ย
อ๋อแปลว่าถ้าเกิดว่าเราทำวันนี้ปุ๊บได้เท่าไหร่เราก็สามารถเบิกได้เลย
ถูกต้องครับพี่
อ๋อแปลว่ามันก็สะดวกเนาะเพราะว่าของไรเดอร์เจ้าอื่นก็แบบเหมือนต้องรอเป็นอาทิตย์หรือว่าต้องรอเป็นแบบเงินเดือนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับประมาณนั้นครับก็คือเบิกวันต่อวันได้เลยอะครับ
โอเคแล้วตั้งแต่ขับมา LINE MAN มีเป็นยังไงบ้างครับโอเคไหม
ถือว่าโอเคนะครับพี่คือออร์เดอร์เขาก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ถือว่าดีเลยในระดับหนึ่งเลย
อ๋อ ไรเดอร์ที่อยู่กับ LINE MAN ตอนนี้มีประมาณกี่คนในจังหวัดของเราอยู่
คร่าวๆตอนนี้เท่าที่ผมเห็นจริงๆเลยนะครับแล้วก็รู้จักจริงๆเลยเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ100กว่าคนแล้วล่ะ
อ๋อเป็นร้อยกว่าคนเลยใช่ไหมทางของทาง LINE MAN ตัวนี้มีกฎระเบียบอะไรที่เป็น
ก็กฎระเบียบเนี่ยก็ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่นะครับพี่ก็คือด้วยความที่ว่าเขาแบบ ค่อนข้างซีเรียสกับตรงเนี้ยอะครับ อย่างการยกเลิกงานอย่างเงี้ยครับถ้าเรายกเลิกด้วยที่เหตุผลไม่ใช่เหตุผลจริงๆอย่างเงี้ยครับเขาก็แบนเราเลย
พอจะมีแบบยกตัวอย่างแบบที่มันดูแรงๆไหม
อย่างแรงๆเหรอครับก็ กรณีที่เรารับงานมาแล้วแล้วทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากไปงานเนี้ยเราไม่อยากไปรับงานนี้อะครับแล้วเรากดยกเลิกขอยกเลิกงานเนี่ยครับ เป็นรถเสียอย่างเงี้ยครับถ้าเรากดรถเสียปุ๊บเนี่ยเราจะต้องรอให้มันครบภายใน1ชั่วโมง เราถึงจะสามารถเปิดระบบเพื่อรับงานต่อได้อีกครั้งหนึ่งครับถ้าเราไปเปิดก่อนนั้นก็คือแบน
แปลว่าเทียบกับที่อื่นนี่คือถ้าเกิดว่ามีแบบเราแบบมีออเดอร์มาเรายกเลิกไปเขาจะไม่มี เข้มงวดขนาดนี้ใช่ไหมมันจะต่างกันยังไงครับ
เท่าที่รู้มาก็ไม่เข้มงวดเท่าขนาดเนี้ยอะครับผม
เรื่องกฎก็อาจจะมีความเข้มงวดมากกว่าทำให้อาจจะมีประสิทธิภาพในการค้าสั่งสินค้าหรืออะไรประมาณนี้ก็จะมีปัญหาน้อยกว่าเนาะ
ใช่ครับก็คือลูกค้าสั่งเนี่ยอย่างน้อยคือมีคนรับแล้ว แล้วก็ยกเลิกได้ยากกว่าอีกครับผม
ถึงแม้ว่าจะเป็นกฎระเบียบที่เข้มงวดของ LINE MAN แต่ทางพูดถึงของทางลูกค้าเองอ่ะไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อเราเหมือนกันเนาะ คนที่อยากจะสมัครเป็น LINE MAN ตอนนี้ครับเขามีต้องทำยังไงบ้างอะ
สำหรับตอนนี้นะครับผมก็คือถ้าอยากจะสมัครขับ LINE MAN เนี่ยครับสามารถโหลดแอป LINE MAN Rider เข้ามาได้เลยครับพี่แล้วก็เตรียมเอกสารจริงๆจะเป็นบัตรประชาชนครับผมใบขับขี่ แล้วก็อายุที่เกิน18ปีครับผมแล้วก็จะมีเป็นเล่มคู่มือของรถครับผมถ้ารถไม่ใช่ของเราเองอย่างเงี้ยครับก็ให้ทางเจ้าของรถอะครับใช้เป็นสำเนาบัตรประชาชนเซ็นมอบอำนาจให้
ก็คือส่งเอกสารทั้งหมดไปทางในแอปได้เลย
ใช่ครับ
แล้วเราก็เป็นได้เลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่ศูนย์หรืออะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าต้องไปเหมือนกัน
ไม่จำเป็นครับพี่
อ๋อเอาแล้วเรื่องของการแบบพวกอุปกรณ์กระเป๋าหรือเสื้อผ้าพวกนี้คือเราจะได้สินค้ามาอย่างคือสามารถสั่งให้มาส่งที่บ้านได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับสามารถสั่งมาได้เลยครับพี่
คือแปลว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเจอใครเลยเราสมัครทางแอปแล้วเราก็ให้ของมาส่งได้เลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
อ๋อโหมันก็สะดวกมากเลยเดี๋ยวนี้เนาะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอใครเลยอยากเป็นอะไรเราก็เป็นได้เลย
เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนเนี้ยครับทางออฟฟิศอะทาง LINE MAN เขาเห็นว่าเออจะเปิดออฟฟิศตอนนี้มันก็ยังไม่โอเคเท่าไร
อ๋อถ้าเกิดว่าตอนนี้คืออย่างที่นี่ไม่มีออฟฟิศเลย
ถูกต้องครับ
แล้วเราได้ไปเจอคนที่เป็นเหมือนหัวหน้าอะไรอย่างงี้ไหมหรือไม่เจอเลย
ไม่เจอครับไม่เจอ
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้ครับจะเป็นงาน Freelance ก็คือเอาง่ายๆคือเป็นงานอิสระอะครับมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเปิดจะปิดตอนไหน
คือของ LINE MAN เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปเจอใครเลยเราดีลผ่านแอปได้เลยอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้อง
อย่างของน้องมิกตอนเนี้ยคือ สมมุติว่าได้ทำต่อวันหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักกี่เที่ยวครับ
ถ้าตอนนี้อะครับผมก็คือยืนพื้นไปแล้วครับ300
300 300 บาท
ใช่ครับต่อวัน
ก็คืออ่ะสมมติว่าเที่ยวหนึ่งมันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เที่ยวหนึ่งอะครับจะได้อยู่ที่27.16 บาท
อ๋อก็ประมาณต้องก็มือ10เที่ยวขึ้นไปประมาณนี้
ประมาณ11ถึง12 ครับถึงจะ
ประมาณ 12เที่ยว
ใช่แต่ว่าเท่าที่เคยทำสูงสุดก็1,000ครับ
โอ้ ถ้า 1,000ก็แปลว่าคือมันก็แปลว่ามีลูกค้าสั่งเรื่อยๆเนาะมันไม่ใช่แบบว่าสั่งไปปุ๊บต้องแย่งชิงกันทันเพราะมันเป็นแอปใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ คือทาง LINE MAN อะครับของจังหวัด buriram อะครับจะแตกต่างจากของกรุงเทพหรือเขตปริมณฑลตรงที่ว่าเขาทำระบบมาอะครับเป็นระบบยิงงานให้เลย ซึ่งถ้าเขายิงงานมาอะครับมันจะมีระยะเวลาในการกดรับอะครับอยู่ที่15วินาทีถ้าเกิดเรากดรับไม่ทัน15วินาทีครับงานจะถูกจ่ายไปให้คนอื่นแทน
ภายใน15วิจริงๆ15วิถ้าเกิดเราดูมือถือตลอดเนี่ยมันก็กดทันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเราจะเฉลี่ยกัน
เขาเรียกว่าไม่ต้องแย่งชิงกันในการกดใครได้ดีก่อนใครก็ได้ก่อนได้หลังคือมันจะมีการเขาเรียกว่าเฉลี่ย ก็คือเหมือนกับเราอาจจะ15วิไม่ทันหรือยังไงก็จะเป็นคนอื่น
ใช่เขาก็จะเป็นคนอื่นรับไปแทนแล้วก็อาจจะค่อนข้างวัดดวงด้วยเหมือนกันบางทีเพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้ร้านมากกว่าอย่างเงี้ยครับมันก็จะส่งงานมาให้เรา
ถ้าเกิดพูดถึงในมุมของลูกค้าก็เอ้ยมีไรเดอร์ที่อยู่ใกล้มันก็ทำให้เรายิ่งได้ของเร็วขึ้นเหมือนกันเนาะ พอเราจะเป็น LINE MAN ตอนเนี้ยเราต้องซื้อสินค้าหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่สำหรับอย่างส่วนใหญ่เขาจะต้องมีแบบเป็นชุดเป็นเสื้อหรือเป็นกระเป๋าเป็นอะไรอย่างงี้เนาะของ LINE MAN ตอนนี้มันมีโปรหรือว่ามันมีอะไรประมาณไหนบ้างอะ
ถ้าสมัครตอนนี้แล้วได้เลยนะครับพี่มันก็จะมีโปรเนาะจากเสื้อราคา800กว่าบาทมันก็จะเหลืออยู่490ส่วนกระเป๋าอะครับจาก1,600มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก890บาท ใช่
ลดเยอะเหมือนกัน
ก็ครึ่งต่อครึ่งอะครับ
เออใครที่สนใจนะก็ลองเช็คโปรดูอาจจะมีโปรที่มันลดราคา พวกแบบกระเป๋าหรืออย่างแบบพวกชุดอะไรอย่างนี้เหมือนกันแล้วอย่างเราเป็น LINE MAN มาตอนนี้ก็จะเกือบเดือนแล้วเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆหรืออะไรที่แบบ หรือมีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับไรเดอร์ไหม
ถ้าของตัวผมเองนะครับยังไม่มีนะครับแต่เท่าที่รู้จักกับไรเดอร์มานะครับจะมีไรเดอร์ Grab คนหนึ่งเขาเจอครับผม
อ๋อ
ก็เป็นพวกการฝากซื้อของครับ ไอ้เรื่องการฝากซื้อของครับมันฝากได้แต่บางครั้งอะครับมันจะมีลูกค้าที่เขา drink กันดึกๆเนาะแบบนั่งดื่มกันดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างเมา
อ๋อ
แล้วเขาสั่งอาหารมาอะครับ <chuckles> ก็ มีฝากซื้อเบียร์ ครับทีเนี้ยทางไรเดอร์
อ๋อ ตอนถึงอย่างนี้ยังมีคนฝากซื้อเบียร์อยู่
ก็มีครับค่ะเอาจริงๆอะฝากมันก็ฝากได้พอแบบแค่แบบพอสมเหตุสมผลนะครับ
อ่า อ๋ออ๋อ
แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องเข้าใจไรเดอร์ด้วยว่าทางกฎของทางบริษัทเขาอะเขาไม่ให้ฝากซื้อแต่ว่าอันเนี้ยเจอหนักเลยก็คือฝากซื้อเบียร์แล้วทางไรเดอร์เขาอะ ไม่ให้ไม่รับฝาก
อ๋อ
พอเอาอาหารไปส่งอะครับก็เหมือนจะถือปืนออกมาก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ถือปืนเลยเหรอ
ใช่ครับถือปืนมาครับ
เอาแล้วสุดท้ายคือ
ทางไรเดอร์คนนั้นก็ไปแจ้งความไว้อะครับ <chuckles>
ยังมีชีวิตอยู่ อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าของผมก็เคยเจอนะครับของ LINE MAN แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเคสที่ดีหน่อยเพราะว่ามันฝากเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ก็รับฝากให้เขาอยู่เขาก็ให้ทิปให้อะไรมาอะครับเอาจริงๆก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเราด้วย
อ๋อ มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ไรเดอร์หลายๆคนน่าจะสนใจก็คือเรื่องของการสำรองเงินเนาะเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีเงินสำรองขนาดนั้น ยังไงเดี๋ยวเราลองถามน้องมิกเรื่องการสำรองเงินของทาง LINE MAN หน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
อาครับเรื่องการสำรองเงินนะครับผมตัวเนี้ยคือทางใน LINE MAN อะครับเขาจะมีทั้งหมด3แบบในการทำงานเนาะหรือแบบการจ่ายเงินให้ร้านค้าอะครับคือบางร้านที่เขาเข้าร่วมจริงๆเนี่ยครับ
อ่า
เขาจะตัดผ่านระบบของทางไรเดอร์ไปเลยก็คือทางไรเดอร์เนี่ยครับให้เตรียมเงินสำรองไว้ในระบบเนี่ยเพื่อที่จะไว้สำรองจ่ายค่าอาหารให้ลูกค้าแล้วค่อยไปเก็บกับลูกค้าอีกทีหนึ่งครับและอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็นแบบที่ให้เราเอาเงินสดเนี่ยครับไปชำระที่หน้าร้าน แล้วก็ไปเก็บเงินสดกับลูกค้าอีกทีหนึ่งครับตัวเนี้ย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นแบบฝากซื้อ แบบฝากซื้อเนี่ยครับมันจะมีค่าธรรมเนียมในการใช้แอปอยู่ สำหรับลูกค้าที่ต้องจ่ายนะครับ อย่าง
ฝากซื้อนี่คือไม่ได้สั่งอาหารใช่ไหมหรือว่าเป็นการสั่งอาหารเหมือนกัน
เป็นการสั่งอาหารเหมือนกันครับก็คือพอลูกค้ากดสั่งสมมุติว่าผมจะ อยากกินปาท่องโก๋ชุมพลเนาะ
อ่า
เป็นเจ้าดังใช่ไหมครับ ทีเนี้ยครับทางร้านชุมพลน่ะถ้าเขาไม่ได้เข้าร่วมอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทาง LINE MAN มันจะมีขึ้นในหน้าของลูกค้าอยู่
อ๋อคือเหมือนกับว่าประมาณว่าทางร้านเนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วมกับทาง LINE MAN แบบ100%อะไรอย่างนี้แต่คือเรามีมาเพื่อที่จะแบบเราสามารถที่จะไปสั่งกับเขาได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือเหมือนแบบมีเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยครับกดสั่งมาผ่านไรเดอร์แล้วก็ให้ไรเดอร์เนี่ยครับไปที่หน้าร้านแล้วก็ไปซื้อให้เลย
อ่า
แล้วก็เอามาส่ง
อ๋อ อย่างนี้ก็คือสมมติว่าเราอยากกินอะไรแล้วมันดันมีอย่างเงี้ยก็คือแบบมันก็จะมีเมนูที่หลากหลายเหมือนกันนะ
ก็จะเป็นมันก็จะมีเมนูที่หลากหลายครับแต่ว่าข้อเสียจริงๆอะครับมันจะ มีค่าธรรมเนียมในการใช้แอปที่อยู่ที่ราคา50 บาท
อ๋อ50 บาทคือเหมือนกับเราไปเหมือนไปรอให้ซื้อให้เขาแต่ทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางแอปโดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับก็อารมณ์เหมือนผมฝากพี่แบบเฮ้ยพี่ครับรบกวนพี่ฝากไปซื้อปาท่องโก๋ชุมพลให้ผมหน่อยได้ไหมผมมี
อ๋อ
ค่าเดินทางให้ค่าเสียเวลาค่าเดินทางให้
ค่าเสียเวลา อ่า อ่า
แบบเนี้ยอะครับ
อ๋อ โอเค แล้วมีขั้นต่ำในการสำรองเงินของทางไรเดอร์ไหมครับ
ถ้าของผมเป็นตัวผมเองเนี่ยครับผมจะสำรองเงินในระบบเนี่ยครับเติมเข้าไปในระบบเนี่ยอยู่ที่500บาทครับแล้วก็จะพกเงินสดไว้อีก500เพื่อที่จะเอาไว้ทอนลูกค้าครับแล้วก็จะเอาไว้จ่ายหน้าร้านสำหรับบางร้านที่เขาให้เราจ่ายเงินหน้าร้านไปโดยที่ไม่ได้ผ่านระบบอย่างเงี้ยครับขั้นต่ำจริงๆแค่ 100เดียวก็พอนะ
ที่ อ๋อแล้วจริงๆก็ร้อยเดียวก็ได้แต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานะบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้อยหนึ่งอาจจะน้อยเกินไปในการแลกตังค์แลกอะไรกับเขาเนาะ
ใช่ครับ100ก็รับแค่ออร์เดอร์เดียวก็หมดแล้วครับ
อ่าโอเค แล้วอย่างการขับของไรเดอร์เนี่ยมันจะมีกำหนดต้องหรือว่าต้องเข้ากะอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ตัวเนี้ยไม่มีครับขึ้นอยู่กับความขยันของเราเองเลยครับพี่
อ๋อแล้วปกติไรเดอร์เขาน่าจะเข้าประมาณอย่างเราเนี่ยเข้าประมาณกี่ชั่วโมงครับทั้งวันเลยไหมหรือว่าไง
ถ้าของผมอะครับผมจะเปิดประมาณ6โมงเช้าถึงสักบ่าย 1บ่าย 2ครับแล้วก็จะปิดระบบ แล้วก็จะไปนอนพักสัก1-2ชั่วโมงเพราะว่าบางทีร่างกายมันเหนื่อยอาใช่ครับแล้วก็จะมาเปิดต่ออีกสัก4โมงเย็นถึง5โมงเย็นหรือลากยาวจนถึง1-2ทุ่มอีกรอบหนึ่งครับเพื่อเอาโบนัส
อาจจะพักผ่อน อ๋อ อ๋อมีโบนัสด้วย
มีโบนัสด้วยครับผมจะมี
โบนัสนี่คือมันประมาณยังไงครับ
โบนัสอะครับมันถ้าตอนเนี้ยครับมันจะมีแบบการันตีรายได้อยู่ถ้าการันตีรายได้อะครับถ้าเราครบเอ๊ยขับครบ10งานเขาจะให้100 15งานก็150ถ้าขับครบ100เอ๊ยขับครบ20งานน่ะครับก็จะได้250บาท
อ๋อแปลว่ายิ่งเปิดงานเยอะก็จะมีโอกาสโบนัส
ถ้าของจังหวัดที่เปิดใหม่อะครับเขาจะมีกลุ่มการันตีเดือนแรกอยู่
การันตีเดือนแรก
ใช่ครับก็คือกลุ่มการันตีเดือนแรกเนี่ยครับคือไม่ว่าทางไรเดอร์เนี่ยครับจะขับได้รายได้เอ๊ยกี่งานก็ช่างแต่ถ้าเกิดเปิดครบตามที่เขากำหนดอย่างเงี้ยครับก็จะได้เงินสมทบไปสมมุติว่าผมขับได้แค่10งานมันไม่ถึง500บาทอย่างเงี้ยครับ
แปลว่า อ๋อ
ถ้า10งานก็300แล้วกันเนาะตีกลมๆก็จะขาดอีก200ถึงจะครบ500ใช่ไหมครับพี่เขาก็จะโอนมาสมทบให้อีก
โอ้มีโบนัสเพิ่มขึ้นอันนี้คือมีเฉพาะตอนแรกหรือว่าก็แล้วแต่ช่วงเลย
ใช่ ใช่เฉพาะช่วงเดือนแรกที่เปิดใหม่ครับผม
อ๋อเหมือนกับเป็นการดึงสมาชิกเข้ามาเนาะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดขับไปเรื่อยๆแล้วผมก็ยังยืนยันนะว่ามันก็เกินอยู่ดีเกิน500อยู่ดีบางครั้งอะครับ
อ๋อ
ถ้าขี้เหร่ๆก็300แล้วอะ
อ๋อ เออ
อีกนิดหน่อยก็500อะเนาะ แล้วก็จะมีโบนัสที่เป็นช่วงเวลาอีกครับอย่างช่วงเวลาคำสั่งซื้ออย่างเงี้ยครับ สัก7โมงตรงถึง8:59เนี่ยครับก็จะ ได้ค่าเที่ยวเพิ่ม ครับขึ้นอยู่กับแต่ละอาทิตย์ด้วยอย่างอาทิตย์เนี้ยครับผมจะได้ ต่อ1คำสั่งซื้อในช่วงเวลา7โมงถึง9โมงเนี่ยครับอยู่ที่ออร์เดอร์ละ10บาทมันจะมีช่วงเวลาของมันอยู่3รอบครับก็คือช่วง7โมงถึง9โมงแล้วก็จะมี 11โมงถึงเที่ยง59แล้วก็ 17นาฬิกาจนถึง สองทุ่ม59
เป็นเหมือนเป็นช่วงที่คนน่าจะสั่งเยอะประมาณนั้นอ๋อก็จะมีโบนัสให้
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างตอนเช้าบวกเพิ่ม10บาทใช่ไหมครับค่าเที่ยวยืนพื้นเนี่ยอยู่ที่27.16ใช่ไหมครับเขาก็จะมาบวกเพิ่มให้อีกเป็น37.16อย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
โอเคเขาเหมือนมีโบนัสเข้ามาหลายทางนอกจากแค่แบบ เราส่งสินค้าอย่างเดียวเนาะ
ก็จะมีเรื่องค่าเที่ยวตามระยะทางด้วยครับยิ่งไกลก็ยิ่งได้เยอะ
อ๋อ อย่างเราอะคิดว่าช่วงเวลาไหนคนน่าจะสั่งอาหารเยอะสุดมันได้ออเดอร์ดีสุด
ช่วงที่สั่งดีที่สุดจะเป็นช่วง11โมงจนถึงบ่ายโมงครับแล้วก็จะเป็น
อ๋อ
ช่วง17นาฬิกาถึง3ทุ่ม
อ๋อ แล้วอย่างไรเดอร์ของ LINE MAN อันนี้คือถ้าเกิดเราสั่งแบบดึกมากๆอย่างเที่ยงคืนอะไรพวกนี้มันสั่งได้ไหมหรือว่าไม่ได้
สั่งได้ครับพี่ก็คือทาง
สั่งได้แต่อยู่ที่ร้านว่าเปิดหรือเปล่า
อยู่ที่ร้านว่าเปิดหรือเปล่าแล้วก็มีไรเดอร์ขับหรือเปล่าครับก็อย่างที่สโลแกนอยู่ข้างกล่องของ กล่องของ LINE MAN อะครับ
อ่า
24 ชั่วโมง
ได้24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกระเป๋า LINE MAN นิดหนึ่งนะว่าในกล่องเขามีอะไรนะครับผม เรามาสำรวจกระเป๋ากันนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะโอเคตรงนี้เริ่มมืดนิดนึงนะต้องมีต้องใช้ไฟช่วยนิดหน่อย
นะครับก็จะเป็นสโลแกนเขาเนาะสั่งซื้ออาหารส่งของตลอด24ชั่วโมง
โอเค แปลว่าสามารถส่งได้24ชั่วโมงเลยแต่อยู่ที่ร้านนะว่าร้านนั้นเปิดหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่า
ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อโหทำไมเรียบร้อยมากเลยตอนนี้
มีอันนี้ที่แขวนอันนี้คือติดเองเหรอ
ที่แขวนตัวนี้ใช่ครับจะเป็นติดเองครับ
อ๋อ
อ๋อเพียงพอมาก
เพราะว่า บางครั้งอะครับเรารับน้ำเนาะ
อ่า
ถ้าเขาบางร้านอะครับเขาไม่ได้ ใส่ถุงแยกให้อะครับ
อ่า
มันก็กระโดดแล้วมันก็แตกคากระเป๋าเลยก็มี
แต่บางทีก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับแต่ว่ามันบางทีมันดูน่าเกลียดเนาะแบ
อ่าอ่า
บมันอยู่ตรงระหว่างเป๋าของไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีลูกค้าเขาถือมากเลยนะครับ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ เรื่องสุขอนามัยอ่ะอันนี้ก็คือใส่กระเป๋าทุกอย่าง
ใช่ครับ
อืม
นอกจากเรื่องสุขอนามัยบางทีก็ถือของ
เออ อ่า
ใช่ครับ
เรื่องภาพลักษณ์เรื่องอันนี้ด้วยอ่ะถือของถืออะไรมันสะดวกกว่า
อา ใช
โอเค
ประมาณนี้
่
เรียบร้อยมากเลยนะคะ
สำหรับ แล้วมันมีแบบโบนัสได้อย่างอื่นไหมแบบมีหมวกอะไรไม่มีเนาะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับผมใช่ครับ
ไม่มีเนาะโอเคเดี๋ยวเราหันหลังให้พี่ดูได้ไหม นี่เป็นรูปนะตัว LINE MAN เนาะสัญลักษณ์ชัดเจนน่ารักคิคุนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสีเขียวอ่อนแล้วก็สีขาว ประมาณนี้ ตอนนี้คือเราก็เรียกว่าสอบถามข้อมูลของจากทางน้องมิก ไรเดอร์ของ LINE MAN มาเรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องมิกมากที่ให้ข้อมูลของเรานะฮะมีฝากลิงก์ฝากอะไรพอสมที่จะฝากไหม
ถ้าตอนเนี้ยครับถ้าจะฝากจริงๆอะครับผมจะหลังจากที่ออกจากโรงแรมมาครับผมจะทำเพจต้นไม้ครับผม
อ๋อ โอเค
ก็ใช่ครับจะมีเพจขายต้นไม้อยู่ยังไงเดี๋ยวรบกวนฝากด้วยนะครับ
พูดเลย
แสงเดือนพรรณไม้ครับผม
อันนี้คือ fanpage ใน Facebook สามารถ search ได้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยว
แสงเดือนพันไม้เป็นต้นไม้ประมาณไหนบ้าง
จะเป็นพวกไม้มงคลไม้ประดับแล้วก็ไม้หอมประมาณเนี้ยครับผม
เป็นของที่บ้านเราเลย
ถูกต้องครับเป็นของที่บ้านเลย
มีต้นอะไรที่แบบพอจะบอกได้ไหมฮะ
อย่างที่ฮิตๆกันเนาะก็จะมีพวกบอนสีมีเสน่ห์พวกเสน่ห์จันทร์ต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วบางครั้งเนี่ยสามารถ request ได้เหมือนกันว่าแบบเอออยากให้หาต้นไหนให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพอหาให้ได้ก็จะหาให้
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างคนที่อยู่แถวเนี้ยก็สามารถไปดูร้านได้ตรงไหนบ้าง
อยู่ที่จังหวัด buriram นะครับทางร้านเนี่ยครับจะอยู่ที่ข้าง โรงพยาบาล buriram ครับตรงสี่แยกโรงพยาบาล buriram จะอยู่ตรงร้านหมูกระทะอิ่มจังเก่าครับผม
สำหรับคนที่สนใจเรื่องพืชพันธุ์ พันไม้ต่างๆนะก็สามารถไปติดตามฝากเพจของน้องมิกด้วยแล้วกันเนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณน้องมิกมากที่วันนี้ได้มาร่วมทำคลิปด้วยกันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นไรเดอร์ของทาง LINE MAN ฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะสมัครก็สะดวกที่สุดนะครับคือการเข้าไปที่แอปของเขานะครับ แล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคนะถ้าเกิดครั้งหน้าเราจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับวัยรุ่นสร้างตัวคนไหนยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ